สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงดัชนีเซ็ตตรงบริเวณ 1,600 จุด จะยืนอยู่ได้หรือเปล่า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ไม่ได้มาพูดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็จะไม่ได้มาโฟกัสเข้าไปที่หุ้นรายตัวด้วย จะมาพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ เมื่อวานนี้นะครับดัชนีเซ็ตก็ลงมาปิดตรงบริเวณ 1,600 จุดพอดีเลย นะครับ ก็เลยจะมาพูดกันว่า ตรงบริเวณดัชนีเซ็ต 1,600 จุดเนี่ย ถือเป็นแนวรับที่น่าสนใจหรือเปล่าในตอนนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เมื่อวานนี้วันจันทร์ที่ 13 มิถุนายน 2565 ดัชนีเซ็ตนะครับ ก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,600.06 จุด นะครับ หรือ 1,600 จุดพอดีเลยเนาะ ซึ่งก็ลดลงมาประมาณ 32.56 จุดนะครับ เมื่อเทียบกับของวันก่อน หรือว่าเทียบกับของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ หรือลดลงมาประมาณ 1.99% นะ เกือบ 2% เลย ก็ปรับตัวลงมาเยอะมากๆนะครับ ก็คือเปิดแกลบลงมาด้วยนะ ถ้าเราดูจากในกราฟเทคนิคที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเขาก็มองว่ามันก็เกิดจากปัจจัยความกังวลเฟดเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็เลยมีผลทำให้นักลงทุนก็เทขายออกมาก่อนนะครับ อย่างไรก็ดีทางเฟดเขาก็จะมีการจัดการประชุมในวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นี้ ซึ่งตามข่าวนะครับ เขาก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 0.5% หรือไม่ก็เป็น 0.75% ถ้าเรามาดูดัชนีเซ็ตในปัจจุบันของเรานะครับ เราก็จะพบว่า PE ของดัชนีเซ็ตเนี่ยในปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 18.83 เท่า ซึ่งถ้าตีเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับของเซ็ตเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 84.97 นะครับ โดยที่ค่า PBV นะอยู่ที่ประมาณ 1.69 เท่านะครับสำหรับในส่วนของเซ็ตนะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.69% ต่อปีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าก็ลดลงมานะ <laughs> ในส่วนของผลตอบแทนก็ดีนะครับ ก็เป็นไปตามในส่วนของปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับ ที่ก็ เพิ่งจะฟื้นตัวขึ้นมานะครับสำหรับค่า PE ของเซ็ตนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 20-21 เท่านะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับ ค่า PE ของเซ็ตก็ลดลงมานะครับ ซึ่งลงไปต่ำสุดประมาณ 18.32 เท่านะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาตามที่เราเห็นแต่ถามว่ามันแพงไหมระดับประมาณนี้ก็ถือว่า ดัชนีเซ็ตณตอนนี้ค่อนข้างถูกนะครับถ้ามองกันในภาพประมาณนี้นะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภาพการซื้อขายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2565 นี้ เราก็จะพบว่าภาพของการซื้อขายนะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งขายเนี่ยจะมีอยู่ 2 กลุ่ม ซึ่งก็มีสถาบันภายในประเทศนะครับ ที่ขายสุทธิรวมกันทั้งหมดแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,236.70 ล้านบาท แต่ว่ากลุ่มที่ขายออกมาเยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับ ก็คือนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ซึ่งขายสุทธิออกมาทั้งหมดอยู่ที่ 11,887.93 ล้านบาท โดยที่ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อนะครับ ก็จะมีในส่วนของโบรกเกอร์นะครับ ที่ซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณ 1,262.85 ล้านบาท แต่ฝั่งที่ซื้อสุทธิเยอะที่สุดนะครับ ก็คือนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศหรือว่ารายย่อยนั่นเองนะ ซึ่งซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณ 15,861.78 ล้านบาทนั่นเอง ก็เริ่มน่ากลัวแล้วเนาะ การที่เห็นภาพของ ต่างชาติที่เริ่มขายสุทธิออกมานี้ก็ <laughs> เริ่มไม่ไว้วางใจอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ โดยเฉพาะเมื่อต่างชาติร่วมมือกับทางสถาบันขายออกมาเนี่ย โอ้โห <laughs> ก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ อ่ะ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปเนาะ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของภาพรวมของทั้งปี 65 นี้นะครับ ต่างชาติก็ยังคงเป็นซื้อสุทธิอยู่นะครับ ซึ่งก็ซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณ 130,128.93 ล้านบาท แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์นะครับ ที่ซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณ 2,709.61 ล้านบาท ซึ่ง ในส่วนของสถาบันเนี่ย ขายสุทธิออกมาประมาณ 96,089.07 ล้านบาท แล้วก็นักทุนรายย่อยภายในประเทศนะครับ ก็ขายสุทธิออกมาประมาณ 36,749.46 ล้านบาท ก็คาดหวังว่าครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนี้ต่างชาติจะกลับมาซื้อนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนพฤษภาคม ต่างชาติก็ซื้อสุทธินะครับ ซึ่งก็ซื้อสุทธิประมาณ 22,283.51 ล้านบาท เข้าใจว่าเดือนที่แล้วเนี่ย มีสถาบันภายในประเทศโบรกเกอร์แล้วก็ต่างชาตินะครับที่เป็นฝั่งซื้อ ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งขายก็คือนักทุนรายย่อยภายในประเทศนะครับ ที่เป็นฝั่งที่ขายออกมา นี่คือโดยภาพรวมนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นี้ คำถามคือดัชนีเซ็ตตรงบริเวณ 1,600 จุดเนี่ย จะสามารถรับเอาไว้ได้อยู่ไหม ซึ่งเท่าที่ผมเข้าไปดูในข่าว ก็ ส่วนใหญ่เขาก็มองว่ามันจะหลุดตรง 1,600 จุดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไปถึงประมาณตรงไหนนะ ถ้าเราดูจากกราฟเทคนิคของดัชนีเซ็ตนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ดัชนีเซ็ตนะครับมีการสร้าง new low มาตลอดเลย และในรอบนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นว่าดัชนีเซ็ตเนี่ยจะสร้าง new low อีกหรือเปล่า คือผมมองเอาไว้บริเวณประมาณสักเดี๋ยวนะ ถ้าเราลองตีกราฟนะครับ ตรงบริเวณประมาณ 1,579 หรือประมาณ 1,580 จุดเนี่ย น่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญในรอบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงบริเวณ 1,580 จุดเนี่ยไม่สามารถรับเอาไว้ได้อยู่นะครับ ผมมองว่า มันจะเป็นการสร้าง new low อีกรอบหนึ่ง ของดัชนีเซ็ตนะครับ ซึ่งมันก็จะ บ่งบอกการเป็นขาลงนะ การเป็นตลาดหมีหรือ bear market ได้ค่อนข้าง ชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับ จากการที่ดัชนีเซ็ตมีการ rebound กลับขึ้นไปแล้วไม่มีการสร้างจุดสูงสุดใหม่ แต่ว่าพอมีการย่อลงมานะครับ กับมีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่อะไรประมาณนี้ มันจะเข้าคอนเซ็ปต์ของการเป็นขาลงเลยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะ อ่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับ คิดว่าดัชนีเซ็ตตรงบริเวณ 1,600 จุดเนี่ยจะสามารถรับเอาไว้ได้อยู่ไหม ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ โอเค ในช่วงนี้กลุ่มไหนน่าสนใจบ้างนะครับ เท่าที่ผมเข้าไปดูในข่าวอีกแล้ว เขาก็จะพูดถึงกลุ่มเปิดเมืองนะครับ พวก สายการบิน สนามบิน ท่องเที่ยว โรงพยาบาลที่รับนักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะ มีรายได้ที่ฟื้นตัวขึ้นนะครับ จากการที่เขามีการเปิดประเทศ รับนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามานะครับ แล้วก็น่าจะมีในเรื่องของกลุ่มค้าปลีกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ อีกเทรนด์อื่นๆเนาะที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ที่ น่าจะมีโอกาสที่รายได้น่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับ แต่หลักๆที่ผมเห็นนะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปิดเมืองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆไหนนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ